สวัสดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์กับช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับ มาวันนี้ก็มาสรุปเลขเช่นเคยนะครับเนาะไม่น่าพลาดแล้วทุกคนวันนี้นะไม่น่าพลาดแล้วปีนี้ได้จัดงานไหว้ครูไปแล้วทุกคนนะอาจจะไม่ได้แจ้งข่าวเลขต่างๆบอกไปเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดเนาะก็ได้จัดงานไหว้ครูไปแล้วนะครับบางคนก็ได้มาบางคนก็อยู่ไกลไม่ได้มานะครับเนาะก็ถือว่าได้จัดงานไหว้ครูไปแล้วก็มีเลขวันครูอีกแล้วทุกคนนะมีเลขวันครูแล้วก็มาสรุปเลขกันนะครับว่าเราได้เลขอะไรมาบ้างแล้วก็เลขอะไรที่จะมาในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เป็นวันโชคแล้วนะครับเนาะก็ไม่ชักช้าก็มาสรุปเลขกันเลยนะครับเนาะเลขที่เราลงไป งวดนี้ก็เพิ่งลงได้คลิปหนึ่งนะครับถ้าเป็นคลิปเลขนะใครๆได้ดูแล้วก็น่าจะเห็นก็คือตอนอาจารย์สวดมนต์ ตอนอาจารย์สวดมนต์แล้วก็สวดมนต์แล้วก็จุดธูปที่มันมีเลขด้วยนะอยู่ต่อหน้าพระพิฆเนศตรงนี้แล้วก็สวดมนต์ไปด้วยนะครับเนาะก็ได้เลขมาก็คือเป็นนะได้เลขมาก็คือเป็น8นะ8 9 7หรือ879ไม่แน่ใจ897นะได้เลขมา897หรือ879นี่แหละทุกคนก็ไปตัดซื้อเอาถ้าตัดซื้อก็อาจจะเป็น89 87นะ97นี่แหละ นะ ก็มีประมาณนี้ถ้าตีออกมาก็ได้3ตัวเนาะก็เป็น89 97แล้วก็87นี่แหละทุกคนก็ได้เลข3ตัวนี้ถ้าเป็นเลข ขอโชคตอนสวดมนต์นะตอนสวดมนต์ไปเทพเทวดาท่านก็อาจจะมาสวดมนต์แล้วก็อาจจะให้เลขตัวนี้มานะครับก็ได้มีเลข8เลข9เลข7นะครับเนาะแล้วก็เลขงานไหว้ครู เลขงานไหว้ครูนะครับ เลขงานไหว้ครูได้เลข ท่านให้มาทั้งหมด4ตัวท่านให้เลขมา4ตัวเป็น ท่านให้เลขมา4ตัวเป็น5 1 1 4 5 1 1 4นะ5 1 1 4หรือ2 1 4ทุกคน นะ5เพราะ1 1ก็อาจจะเป็นบวกมันเป็น2ก็อาจจะเป็น5 1 4 5 2 4 5 1 4 5 1 4เนาะ5 1 4 1 1 4 2 1 4นี่ ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวทีนี้เรามาสรุปเลขกันนะเลขกำลังวันสถิติที่ออกในวันถ้าเลขสถิติที่ออกใน วันศุกร์นะครับเพราะว่าเลขออกพรุ่งนี้วันศุกร์เลขสถิติที่ออกในวันศุกร์เนี่ยที่มาบ่อยที่สุดเลยมีนะครับถ้าเลข3ตัวเนาะถ้าเลข3ตัวมาบ่อยสุดเลยก็คือมี1นะครับมีเลข1มีเลข5มีเลข0นะครับมีเลข1มีเลข5มีเลข0นะครับแล้วก็ มี เลข9นะครับนี่นะอันนี้คือเลขที่มาเด่นนะครับเลขที่มาเด่น เลขที่มาเด่นเขาเรียกว่ามาบ่อยที่สุดในเลข3ตัวของวันศุกร์ก็คือเลข1เลข5เลข0เลข9อันนี้มาบ่อยนะแล้วก็ลองไปตัดซื้อเอาอันนี้คือเลขที่มาบ่อยใน เลขประจำกำลังวันศุกร์แต่ถ้าเลข2ตัวเลข2ตัวที่มาบ่อยสุดนะครับเลข2ตัวที่มาบ่อยสุดใน หลักเลข2ตัว ก็คือมี8มี6นะครับมี8มี6มี5นะครับมี8มี6มี5แล้วก็ มี2นะครับ นี่อันนี้คือเลข2ตัวที่มามากที่สุดแต่ทีนี้เราไม่ได้ไปพะวงอยู่กับตัวเลขเหล่านั้นนะครับเนาะเราอาจารย์ก็จะมาสรุปออกเป็นเลข3ตัวเลข3ตัวจะสรุปออกมาเป็นทั้งหมด4ชุด เลข2ตัวสรุปออกมาเป็น4ชุดแล้วก็ฟันเน้นๆเอาว่าตัวเน้นจะมาตัวไหนหรืออะไรยังไงนะครับเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยมา รอดูกันเดี๋ยวอาจารย์คำนวณตัวเลขนะเลขเสี่ยงโชค แต่อาจารย์คิดว่าน่าจะ เลขงวดนี้เลขอั้นเลขอั้นก็มีเลข59นะเลข59เลข29เลข19เลข08นะเลข08เลข อะไรอีกล่ะ เลขอั้นเลขบางที่ก็46ก็อั้น นะแล้วแต่ที่แหละครับเนาะแล้วแต่ที่แต่ที่จะอั้นหน้าเหมือนกันก็เพราะว่าโควิดรอบที่3มาใหม่มันก็อาจจะออก19อีกอะไรเงี้ยคนก็ สรรหาตัวเลขสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะอย่างที่บอกเนาะบอกอันนี้เป็นแนวทางในการเสี่ยงทายก็คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังมีสตินะครับเนาะ เลขที่จะมาเด่นในวันศุกร์นะอาจารย์ก็มาพิจารณาแล้วก็มาคำนวณแล้วดวงอาจารย์ก็มาดีแล้วนะงวดนี้ดวงมาดีแล้วก็น่าจะบอกเลขทุกคนถูกนะทุกคนนะน่าจะบอกเลขทุกคนถูกน่าจะบอกเลขทุกคนถูกแต่ก็อยากให้ถูกกันเลยทุกคนเนาะก็ลองเชื่อใจอาจารย์อีกสักครั้งหนึ่ง มันน่าจะเข้าแหละงวดนี้นะไม่น่าพลาดนะเซก่อน ศักดิ์สิทธิ์ <laughs> นะศักดิ์สิทธิ์นะพูดไปกี่นาทีแล้วพยายามดูให้จบนะทุกคนนะอาจารย์พยายามอัดให้ได้10 นาทีนะ ตอนนี้ก็ได้ มาดูเลขกันเลย มาดูเลขกันงวดนี้ฝันทุกคนลืมเล่าความฝันให้ฟังอีกแหละนะความฝันก็คือว่า ไม่ได้ฝันไม่ได้ฝันแบบว่าเป็นตัวเลขเลยนะครับนะแต่ความฝันก็คือว่า อาจารย์ฝันว่าอาจารย์ได้ไปเก็บผลไม้ไปเก็บของกำลังขนมาได้เยอะมากในความฝันขนมาได้เยอะมากแล้วก็มีเสียง คนพูดขึ้นบอกว่า โอ้ได้ของมาเยอะอย่างนี้แปลว่าได้โชคแล้วนะอย่างนี้ได้โชคแล้วนะเลขที่อาจารย์ซื้อไว้แต่ซื้อลอตเตอรี่เนาะ ไม่รู้ว่าซื้อตัวไหนบ้างไม่รู้ว่าซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนบ้างแต่ลอตเตอรี่ที่ตัวเลขที่จำได้แล้วก็ที่ซื้อไว้ก็คือเลขตัวนี้นะครับนะเลขตัวนี้ นี่อันนี้คือเลขที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วก็พอซื้อไว้แล้วก็ฝันดีไง ฝันดี นะอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะอาจารย์เนี่ย นี่อันนี้เลขที่ฝันไว้ เลขที่ฝัน นะครับฝันที่ซื้อไว้แล้วฝัน นี่เลขที่ซื้อไว้แล้วฝันนี่ แต่เลขสรุปมันก็จะมีในนี้ด้วยเนี่ยเพราะว่าเอาเราเลขฝันมาด้วยนะครับเนาะเลขที่ขอพระพิฆเนศตอนสวดมนต์ นะครับเลข3ตัวก็คือ7 8 7 8 9โอ้เลขเรียงเลยตัวนี้7 8 9นะครับเลข7 8 9หรือ8 9 7หรือ9 8 7แล้วแต่เราแต่อาจารย์ตีสรุปออกมาเป็น7 8 9เลขเรียงไปเลยนะครับ7 8 9 1ตัวนะครับตัวที่2คือ1 1 4ตัวที่3คือ2 1 4นะครับนะ2 1 4ตัวที่3คือไอตัวที่4ตัวที่4ตัวที่4เนี่ยมาหักลบค่ากำลังดวงแล้วมันได้ นะครับมันได้0 5 7 0 5 7นะครับ0 5 7นะ0 5 7อันนี้คือเลขอันนี้คือ มันมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยอาจารย์ก็คิดว่าน่าจะมาเด่นเหมือนกันก็คือ1 2 5 1 2 5นะครับ1 2 5นี่ มีอยู่5ตัวทุกคนให้5ตัวไปเลยนะ7 8 9 1 1 4 2 1 4 0 5 7 1 2 5ตัวที่รักสุดๆ1 2 5 2 1 4 1 1 4เนี่ยนี่แหละนะแต่ที่อาจารย์ซื้อไว้แล้วก็คือตัวนี้กับตัวนี้ นะครับนี่ นะอันนี้คือเลข3ตัว นะครับเลข3ตัวเลข2ตัวล่ะทีนี้ เลข2ตัวมาตัดกำลังเลข2ตัว เลข2ตัวถ้าใครจะเล่นเบิ้ล ถ้าใครชอบเล่นเบิ้ลนะครับเลข2ตัวให้เล่น4 4 7 7นะครับเลขเบิ้ลมีเลขเบิ้ลที่มาเด่นในงวดนี้คือ4 4 7 7 1 1เลขเบิ้ลมีอยู่3ตัว เลขเบิ้ลมีอยู่3ตัวที่เด่นใครชอบเบิ้ลก็คือเบิ้ล4 4เบิ้ล7 7เบิ้ล1 1นะครับอันนี้คือเลขเบิ้ลนะเลขเบิ้ลเราไม่ลงนะครับเนาะถ้าเบิ้ลใครจะเล่นเบิ้ลนะตัวเบิ้ลเด่นในวันศุกร์มี4 4มี7 7แล้วก็มี1 1นะครับเนาะอันนี้คือเลขเบิ้ลนะแต่เลขกำลังดวงเลขกำลังดวงมี25 26นะครับ25 26นะ10เลขอันนี้เลขกำลังดวงนะ25 26 10นะครับ10 89นะครับ89นะ89แล้วอีกตัวหนึ่ง2 3เดี๋ยวคำนวณดูก่อนนะครับ89นะครับแล้วก็14นี่14 12 12เลขกำลังดวงมี25 26 10 89 14 12นะอันนี้คือเลขกำลังดวงทุกคนเลขกำลังดวง ถ้าใครชอบหลักต่ำๆสุดเลยก็10 10นะ ถ้าใครชอบเลขกำลังเด่นๆก็คือ25นะครับเนาะแต่อาจารย์คิดว่าน่าจะถ้าจะเล่นนะถ้าจะเล่นก็เล่นตัวนี้89 26 12 14เล่นชุดเนี้ย ก็มีเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเล่นหมดนี้ก็ไม่ได้หมดเยอะอะไร นะถ้ามันถูกมาก็กำไร นะครับเนาะแต่ถ้าจัดให้เด่นๆเลยใช่ไหม จัดให้เด่นๆเลย จัดให้เด่นๆไปเลย เด่นๆไปเลยก็ถ้าเด่นๆไปเลย รู้ความรู้สึกมันชอบ14 14นะครับมี14แล้วก็12 14กับ12แล้วก็89อันนี้ชอบสุดนะครับ14 12 89แต่ถ้ารักสุดๆเลย รักสุดๆเลยเลข3ตัว รัก3ตัวก็คือ นะครับรัก3ตัวก็คือ7 8 9 1 1 1 4นะครับหรือ2 1 4อันนี้เลข3ตัวนะเลข2ตัวก็คือ8 9 1 4 ทุกคน ตัวกันเด่นๆ26อ้าว เอาไปเลยงวดนี้ขอให้ร่ำรวย โชคลาภลองเอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคดูครับทุกคนพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยมีโชคลาภนะครับวันนี้อาจารย์ก็มาสรุปเลขแล้วก็บอกโชคลาภกันทุกคนเพียงแค่นี้นะครับทุกคนวันนี้ก็สวัสดีครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องพญาเต่านาคราชด้วยนะครับ